โลกของเรามีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นทุกวัน ไม่ต่างกับสัตว์นักล่าในธรรมชาติ ที่บางชนิดมีวิธีการล่าเหยื่อที่ชาญฉลาด และแปลกแบบที่คุณไม่เคยเห็น ในเดือนกันยายนปีค.ศ. 2017 ได้เกิดเหตุการณ์หมีขาวขั้วโลกกว่า 50 ตัว บุกรุกเข้าไปในหมู่บ้านเล็กๆทางตอนเหนือของประเทศรัสเซีย ที่มีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ 700 คน พวกหมีที่มีสภาพหิวโซเหล่านี้ ได้บุกเข้ามาในที่พักอาศัยของมนุษย์เพื่อค้นหาอาหาร ทำให้กิจกรรมสาธารณะทั้งหมดในเมือง รวมถึงโรงเรียนต้องปิดเพื่อความปลอดภัยของประชาชน โดยนักอนุรักษ์ได้กล่าวว่าสาเหตุอาจมาจากสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงทำให้ธารน้ำแข็งละลายหมีขาวจึงหาอาหารได้ยากขึ้นพวกมันเลยต้องเข้ามาหาอาหารในหมู่บ้านซึ่งผู้ดูแลหมู่บ้านคิดว่ากองขยะในหมู่บ้านเป็นต้นเหตุที่ดึงดูดหมีขั้วโลกให้เข้ามาในหมู่บ้านแต่ความจริงสิ่งที่ดึงดูดพวกหมีเหล่านี้อาจไม่ใช่กองขยะเพราะสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ส่งผลกระทบแค่หมีขั้วโลกเท่านั้นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่อย่างวอลลัสก็ได้รับผลกระทบเช่นกันวอลลัสนั้นมีรูปร่างคล้ายกับสิงโตทะเลและแมวน้ำแต่มีขนาดตัวที่ใหญ่กว่ามากและยังมีเขี้ยวยาวดูน่ากลัวซึ่งวอลลัสสิงโตทะเลและแมวน้ำมักถูกเรียกเหมารวมกันว่าแมวน้ำแต่ความจริงแล้วมันคือสัตว์คนละชนิดกันและสามารถสังเกตได้ตรงบริเวณใบหูตามภาพนี้วอลลัสนั้นชอบอาศัยหากินและหลับนอนอยู่บนธารน้ำแข็งมากกว่าในน้ำเมื่อธารน้ำแข็งละลายทำให้วอลลัสต้องหลบมาอาศัยอยู่ในฝั่งบริเวณแหลมเคปชมิดในทะเลชักชีของรัสเซียที่เป็นเหมือนแหล่งชุมนุมของวอลลัสหลายหมื่นตัวและอาจเป็นสาเหตุที่แท้จริงที่ดึงดูดหมีขั้วโลกหลายสิบตัวให้มาที่นี่เหมือนกับบุฟเฟ่จานใหญ่ที่กินได้ไม่มีวันหมดแต่วอลลัสไม่ใช่สัตว์ที่หมีขั้วโลกจะจับกินได้ง่ายๆวอลลัสนั้นมีน้ำหนักตัวเกือบ2ตันแถมยังมีเขี้ยวยาวเกือบ1เมตรและหนังของมันยังหนามากๆจนยากที่เขี้ยวและกรงเล็บของหมีขั้วโลกจะกัดเข้าวอลลัสที่โตเต็มวัยจะคอยปกป้องลูกของมันที่อยู่ภายในวงล้อมคอยนำฝูงหลบหนีลงทะเลและหมีขั้วโลกพลาดอาหารมื้อสำคัญแต่ในปลายเดือนกันยายนปีค.ศ. 2017 มีวอลลัสนับแสนตัวมาชุมนุมที่นี่ฝูงวอลลัสที่แออัดอยู่ทั่วบริเวณกินพื้นที่ตลอดแนวชายฝั่งวอลลัสบางส่วนต้องปีนขึ้นไปอยู่บนหน้าผาที่สูงชันเปิดโอกาสให้หมีขั้วโลกทำในสิ่งที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นมาก่อนซึ่งอาจเป็นแผนการที่วางเอาไว้แล้วของหมีขั้วโลกหรืออาจเป็นความบังเอิญที่ไม่ได้ตั้งใจฝูงหมีขั้วโลกได้ผลักดันให้ฝูงวอลลัสที่ตื่นตระหนกล่วงหล่นจากหน้าผาสู่พื้นดินจนบาดเจ็บและล้มตายกว่า100ตัวซึ่งนี่คือบุฟเฟ่ที่แท้จริงและเหตุการณ์เช่นนี้จะเกิดขึ้นทุกปีในช่วงฤดูใบไม้ร่วงด้วยอุณหภูมิที่อุ่นขึ้นจนทำให้น้ำแข็งละลายและบีบบังคับให้วอลลัสต้องมารวมตัวกันที่นี่ Anhinga Bird หรือ Snake Bird คือนกที่มีความพิเศษมากที่สุดชนิดหนึ่ง จัดเป็นสัตว์ประเภทนกน้ำที่มีอยู่ 4 สายพันธุ์ทั่วโลก โดยในประเทศไทยพบอาศัยอยู่ 1 สายพันธุ์ และมีชื่อเรียกแบบไทยว่านกอ้ายงั่วหรือนกคองู ซึ่งที่มาของชื่อนกคองูนั้น เป็นเพราะขณะที่มันกำลังว่ายน้ำ ลำตัวทั้งหมดของมันจะจมอยู่ใต้น้ำ มีเพียงหัวและคอที่ชูขึ้นเหนือน้ำ ซึ่งถ้าดูไกลๆจะคล้ายกับงูที่กำลังว่ายน้ำ นกอ้ายงั่วมีลักษณะทั่วไปคล้ายกับนกกาน้ำซึ่งอยู่ต่างวงกัน และมีลักษณะต่างกันตรงที่นกอ้ายงั่วจะมีขนาดใหญ่กว่า มีคอที่เรียวยาวกว่า และมีปลายปากที่แหลมกว่า แต่นกทั้งสองชนิดนี้สามารถว่ายน้ำและดำน้ำได้เก่ง และมีเท้าเป็นพังผืดทำให้ว่ายน้ำและดำน้ำได้อย่างรวดเร็ว นกอ้ายงั่วมีวิธีการหาอาหารที่แตกต่างจากนกชนิดอื่น โดยมันจะดำลงไปใต้น้ำเพื่อหาเหยื่ออย่างกุ้งและปลา แล้วใช้ปากแหลมๆของมันแทงเข้าไปที่ตัวเหยื่อคล้ายกับฉมวก ก่อนจะใช้ปากสะบัดเหยื่อให้ลอยขึ้นไปในอากาศ เหมือนกับการเล่นกายกรรม และใช้ปากงับเหยื่อกลืนลงคอได้อย่างแม่นยำ ปากของมันแข็งแรงและแหลมคมมาก จนสามารถเจาะทะลุตัวปลาได้อย่างสบาย ถึงแม้จะเป็นปลาที่มีเปลือกแข็งก็ตาม ด้วยกระดูกคอชิ้นที่ 8 และ 9 ที่สามารถปรับคอให้เป็นรูปตัว S ทำให้มันสามารถหมุนคอได้รอบทิศทาง แถมยังมีกล้ามเนื้อคอที่แข็งแรง ช่วยให้การพุ่งปากเข้าหาเหยื่อ มีความเร็วและแรงราวกับลูกดอก นอกจากมันจะว่ายน้ำและดำน้ำได้เก่งแล้ว นกไอ้งัวยังมีความสามารถในการบินสูง โดยท่าบินของมันคือการกระพือปีกถี่ๆคล้ายกับนกกาน้ำ แต่จะสลับด้วยการถลาร่อนมากกว่า โดยมันสามารถใช้ประโยชน์จากกระแสความร้อนบนพื้นดิน เพื่อใช้ในการยกตัวขึ้นสู่ระดับความสูง คล้ายกับนกล่าเหยื่อจำพวกนกเหยี่ยวหรือนกอินทรี มันจึงสามารถบินอพยพหากินได้เป็นระยะทางที่ไกลมาก นกไอ้งัวชอบอาศัยอยู่เป็นกลุ่มตามแหล่งน้ำตื้น หรือแหล่งน้ำขนาดใหญ่ โดยจะอาศัยหากินอยู่รวมกับนกและสัตว์ชนิดอื่น เสือจากัวเป็นเสือที่ใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกา ที่มีวิวัฒนาการในการล่าเหยื่อที่แตกต่างจากสัตว์สายพันธุ์แมวใหญ่ชนิดอื่น ที่ชอบวิ่งไล่ตามเหยื่อในระยะทางไกล นั่นเป็นเพราะถิ่นที่อยู่อาศัยของเสือจากัวไม่ใช่ทุ่งหญ้าที่เปิดโล่งแบบสวรรณาในแอฟริกา พวกมันเลยต้องใช้วิธีซุ่มโจมตีด้วยการเข้าใกล้เหยื่อแบบเงียบๆ โดยใช้ภูมิประเทศที่เป็นป่ารกทึบในการพลางตัว และกระโจนเข้าใส่อย่างรวดเร็วด้วยการกัดเข้าที่กะโหลกของเหยื่อกรามที่มีพลังกัดมากกว่าสัตว์ตระกูลเสือชนิดอื่น ที่สามารถเจาะทะลุกะโหลกของเหยื่อได้สบายๆทำให้มันสามารถล่าเหยื่อได้มากถึง 85 ชนิดในถิ่นที่อยู่อาศัยของมัน ตั้งแต่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ไปจนถึงปลาและเต่าทะเล เสือจากัวเป็นสัตว์ที่ว่ายน้ำและปีนต้นไม้เก่งทำให้มันสามารถปรับตัวได้ดีในถิ่นที่อยู่อาศัยทั่วอเมริกาใต้และอเมริกากลางตั้งแต่ประเทศเม็กซิโกไปจนถึงอาร์เจนตินาแหล่งที่อยู่อาศัยของเสือจากัวเป็นป่าเขตร้อนใกล้แม่น้ำรวมถึงป่าน้ำท่วมในอเมซอนและพื้นที่ชุ่มน้ำในปันตาเนาของประเทศบราซิลที่เป็นแหล่งอาศัยของจระเข้เคแมนจำนวนมากเสือจากัวได้พัฒนาวิธีการล่าเหยื่อเพื่อใช้ล่าจระเข้เคแมนโดยเฉพาะต้นไม้ที่เป็นทั้งที่พักผ่อนหลบภัยและยังเป็นที่กำบังเพื่อซุ่มล่าเหยื่อมุมมองจากด้านบนที่ทำให้มองเห็นเหยื่อได้ดีขึ้นและใช้ล่าจระเข้เคแมนที่ว่ายน้ำอยู่ไกลจากฝั่งการโจมตีด้วยการกระโดดลงมาจากต้นไม้ทำให้เหยื่อไม่ทันระวังตัวซึ่งคล้ายกับการโจมตีของเสือดาวที่ใช้วิธีการซุ่มโจมตีจากบนต้นไม้เหมือนกันแต่ต่างกันตรงเหยื่อที่มันล่าและสภาพภูมิประเทศที่มันอยู่ ในวันหยุดสุดสัปดาห์เมื่อคุณและครอบครัวได้เดินทางไปเที่ยวน้ำตกและในขณะที่กำลังเล่นน้ำกันอย่างมีความสุขดันมีจระเข้ตัวใหญ่ว่ายน้ำผ่านมาเรื่องแบบนี้อาจเกิดขึ้นได้ถ้าหากว่าน้ำตกหรือแก่งน้ำไหลเหล่านี้สามารถเชื่อมต่อไปยังแม่น้ำได้ซึ่งจระเข้ที่พบส่วนใหญ่จะเป็นจระเข้น้ำจืดหลายสายพันธุ์อย่างในประเทศไทยก็เคยมีการบันทึกภาพของจระเข้น้ำจืดสายพันธุ์ไทยได้ในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานในจังหวัดเพชรบุรีแต่ในพื้นที่น้ำไหลในประเทศออสเตรเลียก็สามารถพบจระเข้น้ำเค็มได้เช่นกันเพราะเส้นทางข้ามแก่งน้ำหลายที่ในออสเตรเลียที่ธารน้ำนั้นเชื่อมต่อไปยังทะเลที่จระเข้ใช้เป็นเส้นทางผ่านในการเดินทางและหาอาหารจระเข้ที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำไหลเหล่านี้จะมีพฤติกรรมการหาอาหารที่แตกต่างจากจระเข้ทั่วไปจระเข้แม่น้ำไนล์ที่อาศัยอยู่ในอุทยานแห่งชาติครูเกอร์จะใช้วิธีซุ่มตัวอยู่ใต้น้ำรอโจมตีเหยื่อที่เข้ามากินน้ำเป็นอาหารแต่จระเข้แม่น้ำไนล์ที่อาศัยอยู่บริเวณแก่งสะพานข้ามแม่น้ำชิงเวสซีที่อยู่ไม่ไกลจากอุทยานใช้วิธีเฝ้ารอเหยื่อที่ไหลมาตามกระแสน้ำซึ่งพฤติกรรมเช่นนี้สามารถพบได้กับจระเข้ที่อาศัยอยู่ตามแก่งน้ำตกที่กินปลาเป็นอาหารหลักซึ่งตรงบริเวณนี้จะมีปลาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากจึงทำให้บริเวณนี้เป็นที่นิยมของนักตกปลาและผู้คนที่ชอบความตื่นเต้นและท้าทายมักจะใช้เส้นทางนี้ในการสัญจรและเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งเช่นเดียวกับอุทยานแห่งชาติยาลาในประเทศศรีลังกาเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่พบพฤติกรรมของจระเข้ที่ดักรออาหารที่ไหลมากับน้ำจระเข้ที่อาศัยอยู่ที่นี่ส่วนใหญ่เป็นสายพันธุ์มักเกอร์ซึ่งเป็นจระเข้ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ความยาวประมาณ 4-5 เมตรซึ่งที่นี่คุณจะพบภาพของจระเข้นอนอ้าปากอยู่ที่ด้านล่างของแก่งน้ำไหลเรียงตัวกันอย่างเป็นระเบียบจนเกิดเป็นภาพพฤติกรรมแปลกๆสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาพบเห็น ตอนนี้คุณสามารถสนับสนุนช่อง Animal Presents ของเรา โดยผ่านระบบสมาชิกรายเดือนตั้งแต่รีเวล 1 ถึงรีเวล 3 เพื่อแสดงความเป็นแฟนตัวยง และรับสิทธิพิเศษก่อนใคร โดยสามารถกดสมัครสมาชิกได้ที่ปุ่มสมัครสมาชิก หรือถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ ก็สามารถกดที่ปุ่ม Super Thanks และเลือกสนับสนุนได้ตามจำนวนที่คุณต้องการ